รายการบูรพาวาไรตี้ของเราก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้เรามาที่ภาควิศวกรรมเครื่องกลนะคะของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาแต่จริงๆแล้วโครงการที่เราจะพามาให้ท่านรู้จักเนี่ยเป็นโครงการที่ทำร่วมกันระหว่างคณะวิศวกรรมเครื่องกลกับคณะวิศวกรรมกับกับภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้านะคะไฟฟ้าค่ะเราก็จะพบกับท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภาวินี รบกวนแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภาวินีศักดิ์สุนทรศิรินะคะทางทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ก็มอบหมายให้เป็นหัวหน้าโครงการในการผลิตตู้ในครั้งนี้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ จะขออนุญาตเรียกอาจารย์ปุ๊กก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภาวินี เราก็ได้เห็นกันมาตั้งนานแล้วเนาะเห็นกันมา
ค่ะ
ว่าอาจารย์ได้ทำงานผลิตนักวิจัยคนหนึ่งของมหาวิทยาลัยเราเลยทีเดียวค่ะแล้วก็วันนี้เราก็ได้ได้มาทำงานที่ยิ่งใหญ่ทำงานช่วยกันที่จะสู้ไปด้วยกันเพื่อจะทำให้ โควิด สิบเก้า เนี่ยลดลงไปนะคะสิ่งที่อาจารย์ทำคืออะไรคะ
อันนี้เรียกว่าตู้ความดันลบเพื่อผู้ป่วยโควิดนะคะ ก็จะเป็นตู้ความดันลบที่สำหรับครอบเตียงผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด เพื่อป้องกันไม่ให้บุคลากรทางการแพทย์ที่เข้ามารักษาผู้ป่วยโควิดนั้นติดเชื้อค่ะ
คำว่าตู้ความดันลบ นะ มันมันแปลว่าความดันข้างในกับข้างนอกมันต้องต่างกันแล้วทำยังไงให้มันมี save ผู้ป่วยยังไง save แพทย์ยังไง
ค่ะปกติแล้วคนที่ติดเชื้อเนี่ยนะคะเขาจะมีเอ่อ เขาเรียกว่ามีเชื้อออกมาจากตัวเขาจากทางการหายใจหรือว่าสารคัดหลั่งเพราะฉะนั้นถ้า
อืม
ถ้าเขาอยู่ในที่ที่บรรยากาศมีความดันเท่าๆกับคนปกติ
อืม
การแพร่เชื้อจากผู้ป่วยมายังคนปกติก็ก็จะมีความเสี่ยงสูงเพราะฉะนั้นการที่นำผู้ป่วยไว้ในห้องที่มีความดันต่ำกว่าคนภายนอกเนี่ยก็จะช่วยเซฟไม่ให้คนภายนอกนั้นติดเชื้อจากเขาค่ะ
อืม สิ่งเหล่านี้ต่างประเทศหรือว่าในประเทศไทยได้ทำมาแล้วก่อนหรือไม่คะ
ค่ะก็ปกติแล้วตามโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีห้องความดันลบอยู่แล้วสำหรับรักืษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อค่ะ
อ ม อืม
แต่ว่าจำนวนของห้องเนี่ยก็จะมีจำกัดเนื่องจากจำนวนผู้ป่วยที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มากมายเหมือนในสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกทุกฝ่ายก็เลยต้องร่วมด้วยช่วยกัน
ใช่ค่ะ
ทีนี้สิ่งที่อาจารย์นำไอเดียหรือนำ format มาเนี่ยก็คือมาจากวสท
ใช่ค่ะ
อยากจะให้เล่าถึงช่วงนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะเอ่อตอนที่มีสถานการณ์โควิดเริ่มแพร่ระบาดเนี่ยทางคณะวิศวกรรมศาสตร์เราเนี่ยคณาจารย์ทุกภาควิชาก็ช่วยกันหารือว่าเราจะมีนวัตกรรมอะไรที่รีบออกไปช่วยป้องกันให้บุคลากรทางการแพทย์ของเราปลอดภัย
อืม
ก็คิดออกมาหลายโครงการนะคะ ส่วนส่วนทางทางภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยความรู้ความสามารถเราก็เป็นในแนวทางของการปรับอากาศ เราก็พยายามคิดในเรื่องที่จะ ทำยังไงให้ระบบระบายอากาศนั้นได้สามารถมาช่วยในสถานการณ์โควิด ทีนี้เนี่ยการที่เราจะเริ่มดีไซน์ห้อง
อืม
ความดันลบเนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้างจะใช้เวลานาน
ค่ะ
นะคะถ้าเป็นห้องถาวรเนี่ยใช้เวลานานในระหว่างนั้นเองก็พอดีได้ประสานกับทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยแล้วทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยก็ได้มีต้นแบบตู้ความดันลบขึ้นมา
อืมเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ
ซึ่ง ใช่ค่ะก็เอ่อก็เลยเรียนท่านคณบดีว่าถ้าเรามัวแต่ดีไซน์เนี่ยเดี๋ยวเราจะออกไปช่วยไม่ทัน
ค่ะ ใช้เวลานาน อืม
เพราะว่าเรื่องนี้ถ้าถ้าเราช้าไปวันหนึ่งโอกาสความเสี่ยงของบุคลากรทางการแพทย์ก็จะเพิ่มไปอีกวันหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลยขออนุญาตว่าไปขอแบบ ขอความร่วมมือจากวสท ยกแบบเข้ามาเสร็จจากนั้นเราก็นำมาหารือในคณาจารย์ของเราค้นคว้างานวิจัยถึงความเหมาะสมที่จะนำตู้ความดันลบตามแบบวสทนี้มาติดตั้งกับโรงพยาบาลในพื้นที่ของเราซึ่งซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงคนป่วยโควิดเยอะมากเราเราก็ต้องต้องรีบออกไปแล้วก็พยายามให้ปลอดภัยมากที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะได้ได้ทราบว่าเราเพิ่มเติม เอ่อฟังก์ชันบางตัวจากวสทนิดนึง
นิดนึงค่ะเพราะว่าเอ่อตามแบบของวสทเนี่ยมันจะติดปัญหาหน้างานว่าจะต้องเดินท่อออกไปนอกอาคารที่เป็นห้องผู้ป่วยรวมที่ครอบตู้ความดันลบเนี่ย จากนอกอาคารออกไปอีกถึงแปดเมตรซึ่งเอ่อหน้างานที่เราเราพิจารณาดูแล้วเนี่ยค่อนข้างจะประสบความยากลำบากในการติดตั้งท่อ เราก็เลยกลับมาดีไซน์ระบบลมให้มันสามารถจะเติมระบบกรองด้วย เฮปป้า ได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นก่อนที่จะปล่อยอากาศออกมานะคะเพื่อไม่ให้มันฟุ้งกระจายจากนั้นเนี่ยทางภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าแล้วก็ทางอาจารย์วิศวกรรมเครื่องกลเราก็ร่วมกันดีไซน์เพิ่มเติมความปลอดภัยเสริมเข้าไปอีกก็คือ
ค่ะ อืม
ในหน้า เฮปป้า เนี่ยจะมีเชื้อโควิดที่ที่ผ่านการดูดด้วยพัดลมเนี่ย
อืม
เกาะอยู่เราก็จะติดตั้ง ยู วี ซี
อืม
เพื่อจะฆ่าเชื้อนะคะ
อืม
ตำแหน่งของหลอดกับความเข้มแสงเนี่ยทางทางอาจารย์อุทัย
ค่ะ
กับท่านคณบดีก็ร่วมกันดีไซน์แล้วก็ใช้
ค่ะ ค่ะ
simulation โปรแกรมเนี่ย
ค่ะ
คำนวณหาตำแหน่งที่เหมาะสมที่จะสามารถฆ่าเชื้อ
อืม
ไอ้โควิดได้ในช่วงของการปิดพัดลม เพราะว่าช่วงที่ความดันมันเท่ากันเนี่ย
เข้าใจ อืม
ช่วงที่ปิดระบบเนี่ยเพื่อจะทำความสะอาดห้องเนี่ยเชื้อมันมีโอกาสที่จะฟุ้งออกมา เพราะฉะนั้นเราก็จะจัดการฆ่ามันด้วย
ใช่
ยู วี ซะก่อน
อืม
ค่ะ
ฟังแล้วเข้าใจเลยนะคะท่านผู้ชมขนาดที่ว่าเราไม่ได้อยู่ในวงการแพทย์หรือวงการวิศวะแต่ว่าอาจารย์ปุ๊กอธิบายได้ง่ายๆเข้าใจมากเห็นว่ามีคุณหมอทางทีมโรงพยาบาลมบูรพาได้มาดูแล้วแล้วก็มีความมั่นใจแล้ว
ค่ะก็เมื่อเมื่อวันซืนนี้ท่านคุณหมอทางโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเราสามท่านก็ได้ได้มาดูเชิญมาดูแล้วก็อธิบายหลักการเหมือนอธิบายให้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 อาจารย์หน่อยทราบ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คุณหมอก็
มั่นใจ
มั่นใจมากขึ้นว่าว่าว่า
ค่ะ
ว่าว่าสามารถจะปกป้องคุณคุณหมอ
คราวนี้มาถึงจุดสำคัญแล้วท่านผู้ชมคะเพราะว่าการทำเครื่องแบบนี้อย่างวสทก็ได้รับพูดง่ายๆว่ามีสปอนเซอร์เช่นกันเพราะว่าจะต้องมอบให้กับทั้ง
ค่ะ
ประเทศไทยนะคะในในส่วนที่โรงพยาบาลที่มีความต้องการและก็มีผู้ป่วยอยู่ซึ่งทางของเราเนี่ยอาจารย์ปุ๊กแล้วก็ทีมงานทั้งหมดอะค่ะ ก็ได้เห็นว่าในภาคตะวันออกของเรากว่าจะได้รับจากวสทก็อาจจะใช้เวลานานแล้วก็อย่างที่บอกว่าผู้ป่วยก็เพิ่มมากขึ้นเราก็จะต้อง save คุณหมอและผู้ที่เกี่ยวข้องให้มากขึ้นดังนั้นเนี่ยทางเราก็เลยนำมาดัดแปลง นำมาเพิ่มเติมแล้วก็จะทำทำเองเพื่อที่จะมอบให้กับโรงพยาบาล ทั่วภาคตะวันออกหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
จำนวนหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้องเนาะห้องเนาะหนึ่งร้อยชุด
หนึ่งร้อยชุด หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยตู้ค่ะ
หนึ่งร้อยตู้เนี่ยต้องใช้งบประมาณอาจารย์ใช้งบประมาณที่ไหนยังไงตอนที่เป็นโมเดล อ่า mock up เนี่ยแล้วก็จะที่จะทำให้เนี่ยค่ะ
ค่ะ ก็ตู้นี้เนี่ยค่ะก็ เราได้ต้นทุนที่เป็นราคาพิเศษจากความช่วยเหลือของซัพพลายเออร์ที่ ที่สนใจอยากจะช่วยโควิดก็จะเป็นราคาที่ถูกเป็นพิเศษแล้ว
อืม
ทุกรายการก็รวมแล้วเนี่ย อุปกรณ์ทั้งหลายที่เราจะมาทำเนี่ยใช้เงินประมาณตู้ละประมาณ สองหมื่น บาท
อืมนี่คือนี่นี่คือราคาแบบต้นทุนแบบถูกที่สุดเลย
เราทำหนึ่งร้อยตู้ ใช่ใช่ค่ะ
สองหมื่นบาทแล้วก็ไม่คิดค่าแรงค่ามันสมองค่าหัวพวกเราที่ทำ
ใช่ ไม่ ไม่ไม่คิดเลยค่ะแม้แม้กระทั่งโรงงานที่ประกอบกล่องของ filter blower เนี่ยเขาก็สนับสนุนทั้งแรงงานและวัสดุในการประกอบกล่องให้เราทั้งร้อยตู้เลยค่ะ
อันนี้เป็นการทำบุญจริงๆ
ใช่ค่ะ
ทุกคนเนี่ยอยากจะมีความส่วนร่วมในสังคมแล้วก็ช่วยเพื่อนมนุษย์จริงๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานหนักเพื่อพวกเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะเรียนท่านผู้ชมว่าถ้าผู้ท่านผู้ชมสนใจนะคะก็สามารถที่จะร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการที่จะสมทบในการที่จะสร้างตู้ชุดนี้ชุดละ
ใช่
สองหมื่น บาท ก็สนใจสั่งจ่ายได้ที่มหาวิทยาลัยบูรพาได้เลยนะคะติดต่อมาทาง ทางวิศวกรรมเครื่องกลของเราหรือว่าติดต่อมาทางมหาวิทยาลัยบูรพาเราก็จะสอดประสานทำงานส่วนที่กำลังร่วมกันเพื่อทำ ตู้เพื่อป้องกันผู้ป่วยและป้องกันบุคลากรทางการแพทย์นะคะ เอ่อเรามีไว้เพื่อนะ เตรียมความพร้อมนะแล้วก็เราก็จะเป็นการเหมือนกับวิจัยร่วมกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ซัก ใช่ค่ะแล้วก็ซักซ้อมทีมงาน
ก็คือ ซ้อมใช่ใช่ซ้อมซ้อมงานว่าถ้าผู้ป่วยมาปั๊บมีคุณหมอแต่งชุดอวกาศ
ใช่ด้วยค่ะ ค่ะ
<laughs> เสร็จแล้วก็นำเข้า เรียกว่าก่อน รถเข็นก็อาจจะมีที่ครอบพี่ว่านะแล้วก็เข็นเข้าห้องเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็อาจจะตู้นี้อาจจะเล็กหรือใหญ่ไปในไซส์ของโรงพยาบาลของเราเพราะแต่โรงพยาบาลเนี่ยจะต้องมีห้องที่ต่างกันที่ว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ห้องเล็กห้องใหญ่ไม่เท่ากันซึ่งทำโดย ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลและภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนช่วยกันอย่างมากๆเลยเราจะไปชมในจุดต่างๆที่ทางภาควิชาได้ทำนะคะ ในช่วงนี้เดี๋ยวอาจารย์ฟุ้งเชิญพาพวกเราไปนิดนึงค่ะ
ค่ะ ตู้นี้เป็นตู้ต้นแบบที่ขอความอนุเคราะห์มาจากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นตู้ไซส์เล็กที่ที่เริ่มทำเป็นเป็นโมเดลแรกของ
เขาให้มาหนึ่งตู้นะคะเพื่อที่จะให้เรามาดูมามาเป็นแบบในการสร้าง
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ แต่อันนี้เป็นตู้พร้อมใช้สำหรับผู้ป่วยจริงๆเปล่าคะ
ก็จะ ใช่ค่ะ แต่เป็นสำหรับเตียงที่มีขนาดเล็ก
อืม
ค่ะ ทีนี้พอพอวิศวกรรมสถานไปมอบให้โรงพยาบาลพระมงกุฎก็ปรากฏว่าพื้นที่ข้างเตียงจะน้อยไปนิดนึงก็เลยขยายเพิ่มเพิ่มขึ้นเป็น
อืม
หนึ่งจุดเก้า เมตร
ค่ะ
ค่ะ
แล้วต้องมีระบบไฟฟ้าอะไรต่างหากก็ไปต่อที่โรงพยาบาลเอา
ค่ะ ก็ ใช่ค่ะ ตู้ต้นแบบของวิศวกรรมสถานก็จะเพื่อความสะดวกติดตั้งง่าย แล้ว
อืม
ใครก็สามารถนำไป
อืม
ขยายผลทำได้เลย ก็คือสามารถติดพัดลมเพดานเหมือนพัดลมเพดานในห้องน้ำข้างบน
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะ ก็ก็จะเกิดความดันลบภายในห้องนะคะ
อันนี้เป็นทางเข้าของแพทย์ <laughs> ใช่ไหมคะ
เออก็ใช่ค่ะจะเป็น
แล้วก็เปิดเข้าไปที่จะไปดูผู้ป่วยข้างในนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นค่ะนี่เป็นตู้ของวสทหรือวิศวกรรมสถานซึ่งทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภาวินีหรืออาจารย์ปุ๊กนะคะ
ที่ที่
ท่านก็ได้ได้ขอความอนุเคราะห์มาเพื่อจะเป็นต้นแบบในการที่เราจะได้สร้างเองต้องขอบคุณไปยังวสทอย่างยิ่งนะคะ เรามาถึงจุดที่สำคัญมากๆแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เราได้บอกว่าในตู้ของวสทที่เรานำมาเป็นต้นแบบเนี่ย เราได้ปรับเพิ่มเติมนะคะเพื่อให้สอดรับกับการที่จะใช้งาน ให้ดีขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้คืออะไรคะอาจารย์ปุ๊กคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นระบบที่ดูดลมจากบริเวณศีรษะคนไข้ที่นอนอยู่ในเตียงในห้องเนี่ย
อืมตรงนี้ศีรษะอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะจะจะใกล้กับบริเวณศีรษะคนไข้ตามมาตรฐาน
อืม
ASHRAE นะคะ เพราะฉะนั้นก็
อืม
เอ่อ อากาศที่ติดเชื้อเนี่ยจะถูกดูดเข้ามาแล้วก็มาเกาะอยู่บนแผ่นฟิลเตอร์
จะถูกอืมตรงนี้ อืม
HEPA ตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเชื้อก็จะอยู่ด้านหน้าของ HEPA
อืม
แล้วก็ถูกดูด พอกรองเสร็จเนี่ยก็จะถูกดูดแล้วก็ปล่อยออกมาที่พัดลม
ลดลงตรงนี้อืม
ค่ะ ทีนี้พัดลมตัวนี้จำเป็นต้องเป็นพัดลมที่มีความดันสูงกว่าพัดลม
อืม ปกติ
เอ่อที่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  ที่ไม่มีฟิลเตอร์เพราะฉะนั้น
อืม
ก็ต้องใช้พัดลมชนิดที่เขาเรียกว่า inline centrifugal
อืม
blower นะคะ
อืม
แล้วก็ในช่วงของการปิดระบบเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ความดันข้างในกับข้างนอกจะเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราทีมงานอาจารย์เราก็เกรงว่าเชื้อมันจะฟุ้งออกมา
อืม
ก็เลยออกแบบระบบ ยู วี ซี ติดตั้งเพื่อฆ่าเชื้อหน้าบริเวณ HEPA ไปด้วยค่ะ
อืมก็พูดง่ายๆว่าเชื้อจะถูกฆ่า
ค่ะ
ตรงตรงเนี้ยบริเวณหน้าเฮปต้าเนี่ย
ค่ะ
ก่อนที่มันจะไหลไปสู่ออกซะอีกเพราะฉะนั้นอากาศที่ที่ไปทางพัดลมเนี่ยก็จะไม่มีเชื้อแล้ว
ค่ะ ค่ะ ก็ก็ระบบ ยู วี ซี เนี่ย คิดว่ามีไว้เพื่อเพิ่มความมั่นใจ
อืม
ให้กับทีมแพทย์พยาบาล แล้วก็พนักงานที่จะมาคลีนห้องผู้ป่วยติดเชื้อ ว่าถ้าเกิดมีการมาชนอะไรกับกล่องเนี้ยเชื้อจะไม่ฟุ้งออกจากเฮปป้ากลับเข้าไปหาพวกเขา
อืมอืม อืม ใช่
หรือช่วงที่หยุดใช้ระบบแล้วจะถอด HEPA เนี่ยไปทำลายขยะติดเชื้อเนี่ย
อืม
ก็ฆ่าไว้ระดับหนึ่งคือเปิดระบบ
ค่ะ
ยู วี ซี สัก สามสิบ นาที จากนั้นค่อยเอามาคลุมแล้วก็ไปทำลายขยะติดเชื้อต่อไปค่ะ
อืมตรงนี้เนี่ยระบบ ที่เป็นฟิลเตอร์เนี่ยที่ว่าเอ่อ ยู วี ซี อะไรเนี่ย
ค่ะ
เราคิดเองเลย
ค่ะ ก็มี
ทีมงาน
ทีมงานค่ะท่านคณบดีกับทางอาจารย์อุทัยประสบชิงชนะ
ค่ะ
ช่วยกันทำ
ค่ะ
simulation โปรแกรมนะคะ
ค่ะ
ดีไซน์ตำแหน่งของความเข้มแสง แล้วก็ตำแหน่งที่จะสามารถฆ่าเชื้อหน้าหน้าแผ่นกรอง ให้ให้ให้ได้นะคะ อืม
วิศวกรรมศาสตร์ของเรานะคะมหาวิทยาลัยบูรพาของเราสุดยอดจริงๆค่ะในการที่จะจะร่วมด้วยช่วยกันในการต้านภัยโควิดแล้วก็คิดนวัตกรรมใหม่ๆหลายภาควิชาอย่างเช่นภาควิชาวิศวกรรมเคมีก็ทำ
ใช่ค่ะ
เจลล้างมืออาจารย์จำได้นะคะแล้วยังมีอีกหลายๆอย่างที่กำลังเริ่มคิดหลายๆหลายๆคณะก็เริ่มคิดกันมากมายบางทีก็คิดง่ายๆอย่างเช่นใช้ ไม้จิ้มฟัน ป้องกันลิฟต์นะคะ
ค่ะ
ในการหรือว่าใช้ปากกาที่ไม่ใช้แล้วไปกดลิฟต์เพื่อป้องกันเชื้อโควิดที่จะติดต่อเราให้ได้ เรียกว่า save ตัวเราและ save คนอื่นอย่างมากที่สุดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูตรงหน้าตู้กันนิดนึงนะคะว่าบริเวณหน้าตู้นั้นเนี่ยหรือว่าบริเวณ site ของตู้หน้าตาเป็นอย่างไร รวมถึงการป้องกัน แล้วก็การความปลอดภัยจะมีถึงขั้นตอนขั้นตอนไหนนะคะเดี๋ยวรบกวนอาจารย์ปุ๊กพาไปชมข้างในแป๊บหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่อยู่ข้างอาจารย์ก็คือดร.อุทัยนะคะ
ครับ
ประสบชิง
ชิงชนะครับ
ชนะ
ครับครับพี่
หรืออาจารย์เปียก
ครับอาจารย์เปียกดีกว่าครับพี่
รู้จักกันอาจารย์เปียกเป็นประจำเลยนะคะ
ครับ
อาจารย์คะเมื่อกี้นี้ที่น้องๆเข้าไปทำทดลองอะไรกันจุดธูป
เอ่อเมื่อกี้เป็นลักษณะเป็นเรียกเรียกว่าเป็นการเอ่อ
แล้วก็มีควันมันคืออะไร
simulation ในการไหลของอากาศนะครับว่าเมื่อเรามีระบบดูดควันแล้วเนี่ยระบบดูดอากาศให้เป็นความดันลบในภายในห้องแล้วเนี่ย
อืม อืม
เราจะต้องทดสอบว่ามันได้ประสิทธิภาพจริงตามที่ เราออกแบบหรือไม่นะครับ
อืม
โดยเครื่องโดยทั่วไปเนี่ยเราจะใช้เครื่องมือวัด
ค่ะ
แต่เนื่องจากระบบนี้ ความดันที่ออกแบบเนี่ย ก็คือค่อนข้างจะต่ำในการความดันลบที่ที่เทียบกับอากาศภายนอก
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเครื่องมือวัดที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย อาจจะยังไม่สามารถ วัดได้แม่นยำมากนัก
ค่ะ
เราเลยใช้วิธีแบบค่อนข้างจะ ง่ายๆนะครับโดยใช้ควันธูป
อืม อืม
เพื่อให้เห็นการไหลของอากาศนะครับ
อืม
ว่าระบบเราเนี่ยสามารถดูดควันดูดอากาศภายในห้องเข้า จากตัวห้องเข้าสู่ระบบของเราแล้วปล่อยทิ้งได้จริงหรือไม่
อืมแล้วปล่อยทิ้งได้จริงๆ
ครับครับ
อืม
ซึ่งจากการ ทดสอบเมื่อกี้นะครับที่มี
ค่ะ
ภาพที่เห็นเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็จะพอเห็นว่า ควันธูปที่ที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็จะไหลเข้าสู่ระบบดูดควันของเรา
ระบบจริงๆค่ะ มันไหลออกมาตรงนี้จริงๆ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ เพราะนั้นคุณหมอก็สบายใจได้ว่าจะ
คุณหมอก็สบายใจได้ว่า เหมือนกับเวลาคนไข้ไอหรือจาม
อ่าก็จะไม่ได้ฟุ้งอยู่ในนี้
ละอองของเชื้อเนี่ยจะไม่ฟุ้งอยู่ในห้องจะถูกดูดออกไปครับ
อืม อืม มันจะถูกดูดออกไปจากไอ้คนนี้จริงๆจากเครื่องนี้จริงๆ
ใช่ใช่ครับ ครับ
ตอนนี้อาจารย์มีส่วนร่วมในการทำตู้ความดันต่ำเนี้ยตรงไหนบ้างคะอาจารย์นอกจากตรงนี้
ครับก็คืออย่างที่ทางอาจารย์ภาวินี ได้เรียนกับทางพี่แล้วว่าตู้เนี้ย
ค่ะ
ตัวตัวตู้เนี่ยก็คือเป็นตัวการออกแบบของทางวสทนะครับวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
อืม ค่ะ
นะครับส่วนทางเราเนี่ยเราก็มาปรับปรุงตู้โดยการเพิ่มชุดชุดเนี่ยครับชุดดูดดูด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชุดดูดอากาศและภายในชุดดูดอากาศเนี่ยจะประกอบด้วยหลอด
อืม
ยู วี จำนวนสองหลอด
อืม อืม
ครับแล้วก็ มี HEPA filter นะครับ
เชิญ ค่ะ นั่น นั่น นั่นคืออาจารย์
แล้วก็มีมีพัดลมดูดครับ
ทางเราอะ ทางเรา อ่าแล้วมีตัวดูด
ครับทางตัวตัวผมเองเนี่ย ก็เป็นผู้ออกแบบชุดนี้ครับ
โอ้เหรอคะอาจารย์
ครับออกแบบเขียนแบบ
ชื่นชมมากๆเลยค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ตั้งแต่ออกแบบเขียนแบบ
ครับ
แล้วก็ไปหาอุปกรณ์อาจารย์ปุ๊กก็ไปซื้อพัดลม
ครับอาจารย์ปุ๊กก็ไปหาพัดลมมาให้แล้วก็เอ่อไปหาตัว
อ่าค่ะ
HEPA filter มาให้นะครับ
อันนี้มันต้องใช้การคำนวณอย่างมาก แล้วก็ต้องใช้
ครับก็ก็ใช้การคำนวณพอสมควรครับ
อาจารย์ได้แบบมาจากเมืองนอกหรือว่าได้แบบมาจากไหน
เอ่ออันนี้เป็นแบบที่เราปรับปรุงมาจากทางที่เอ่ออาจารย์พวินีได้มาจากทางเอ่อเป็นบริษัทที่ขายพัดลมนะ
บริษัทที่ขายพัดลม
ครับซึ่งเขาแนะนำมาแล้วก็มาปรับปรุง
ค่ะ ว่าจะดูดอากาศยังไงออกไป
ใช่ครับแล้วก็มาปรับปรุงแล้วก็คำนวณใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับห้องของเราครับ
โอ้ค่ะ น่าชื่นชมอาจารย์มากๆ ในโอกาสต่อไปจะมารบกวนสัมภาษณ์พิเศษอาจารย์เปี๊ยกอีกทีหนึ่งนะ
ครับขอบคุณมากครับพี่
ในเรื่องการทำไอ้เครื่องประเภทนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ครับยินยินดีครับครับ
ก็เราเดี๋ยวเราจะไปคุยคนหนึ่งก็คืออาจารย์เต้นะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าวิศวกรรมไฟฟ้ามาช่วยยังไงบ้าง ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
เราก็เดินมาถึงช่วงที่สำคัญอีกช่วงหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ครับ
เราเรียกว่างานท่อ
งานประกอบโครงสร้าง
นะ
ครับ
<laughs> พอดีคุ้นเคยกับอาจารย์เต้เพราะเราอยู่สตาร์ทอัพด้วยกันนะฮะ
ท่อ ครับ
ก็คือดรสัญชัยหรืออาจารย์เต้
ครับ
วิศวกรรมไฟฟ้านั่นเอง
ไฟฟ้าครับ ครับ
ไฟฟ้ามาเกี่ยวข้องยังไงกับตู้ความดันต่ำ
ก็หลักๆก็คือที่จริงก็มีระบบไฟฟ้าที่ไว้ควบคุม
อืม
จ่ายพลังงานให้กับเครื่องต่างๆนะครับก็อาจจะออกแบบ
อืม เพราะพูดง่ายพอเอาเครื่องไปตั้งไว้ที่โรงพยาบาลแล้ว
ก็ต้องใช้ไฟฟ้า
ต้องใช้ทีมไฟฟ้าไปไปไปตั้ง
ครับ ติดตั้งต่อ
จ่ายไฟฟ้าลงไป
จะ เชื่อมต่อปลั๊กอะไรประมาณนี้ครับครับ
อืมประมาณนั้น แล้วโครงนี่แหละคะ
โครงนี้ผมได้รับมอบหมายให้ประสประสานงานกับครูช่างวิศวะครับมาช่วยกันประกอบโครงให้
อืม ค่ะ
ซึ่งเรามีโครงสองขนาด
อืม
ก็อันนี้ดีไซน์ตามแบบของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยวสทครับ
วสท ค่ะ
ก็มาช่วยกันขึ้นโครงช่วยกันตัด แล้วก็เอามาประกอบเป็นต้นแบบให้ ทีมที่จะมาติดตั้งต่อไปนำไปติดตั้งที่โรงพยาบาล
ค่ะ ก็สิ่งและอันนี้อันนี้ก็คือเราก็ซื้ออุปกรณ์มาต่างๆนานาเหมือนกัน
ใช่ใช่แล้วก็มีได้รับบริจาคมาบ้างบางส่วน
ค่ะ อันนี้เป็นส่วนที่กำลังกันอย่างยิ่งระหว่าง
ครับ
เอ่อทั้งเรียกว่าภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลและวิศวกรรมไฟฟ้านะคะ เอ่อเพื่อที่จะช่วยกันต้านภัยโควิดซึ่งทางทีมวิศวกรรมไฟฟ้าเนี่ยหลังจากที่เรานำตู้ความดันต่ำเนี่ยไปไว้ที่โรงพยาบาลแล้วเราก็ต้องไปติดตั้งไปดูแลจนมัน work อะพูดง่ายๆจนประสบความสำเร็จ
ใช่ครับก็ก็ได้ ครูช่างวิศวกรรมทุกสาขาวิชามาช่วยช่วยกันด้วย
ค่ะแล้วก็ครูช่างด้วยนะคะ
ใช่ครับ
อาจารย์เต้มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมให้รณรงค์เรื่องการต้านภัยโควิดไหมคะเพราะเราทำงานกันเนี่ยเพื่อ save ทุกคนจริงๆ
ครับ ก็อย่างน้อยก็ขอให้ดูแลตัวเองก็ปฏิบัติตามที่เขาบอกคือใส่สวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆ ก็ อยู่ dis- distance
ค่ะ
social
ใช่ค่ะเราต้องห่างกันนิดนึง
ครับ ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะนั่นเองค่ะเป็นเรื่องที่เราทำเพื่อการที่จะต้อง เพื่อสังคมเพื่อสังคมเป็นงานหนึ่งที่มหาวิทยาลัยบูรพาทำเราเรียกว่า University เอ่อ Responsibility ก็คือการช่วยสังคมให้กับชุมชนนะคะ
ครับ
เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้เราได้มาที่ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล แล้วก็มีอาจารย์คณาจารย์ทั้งหลายได้ร่วมกันเดี๋ยวแต่ละท่านก็จะได้พาเราไปชมนะคะ แล้วก็เราได้ทำบุญร่วมกันจนกระทั่งอาจารย์หน่อยมาทำรายการวันนี้เริ่มรู้สึกว่าอยากจะทำบุญแล้วค่ะอาจารย์ปุ๊ก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นว่าเป็นทั้งวิศวกรรมวิศวกรไม่พอนะเป็นอาจารย์สอนไม่ได้ไม่พอยังเป็นผู้ที่ไปหาทุนมาอีก
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจารย์ปุ๊กอยากจะอยากจะฝากอะไรไว้กับผู้ชมในเรื่องของการที่ไปหาทุนต่างๆมาทำเนี่ยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งไปว่าเห็นว่าไปซื้อ พัดลมมาราคาถูกมาก
ใช่ค่ะ ก็ติดติดเงินเข้าไว้ก่อนด้วยนะคะ เพราะว่า โครงการเราเนี่ยจะทำหนึ่งร้อยตัวให้โรงพยาบาลในภาคตะวันออก เราจะต้องผลิตให้เสร็จภายในเดือนนี้ค่ะ ไม่งั้น
อืม
บุคลากรทางการแพทย์ของเราก็เสี่ยงเพิ่มขึ้นไปทุกวันทุกวัน เพราะฉะนั้นเ, เงินทุนที่เรามีตอนนี้ก็ได้ประมาณสิบห้าตัว
อืม
เป้าหมายเราหนึ่งร้อยตัว ตัวหนึ่งก็ใช้เงินประมาณ สองหมื่น บาทนะคะ ของเรานี่ก็ไปติดเขาไว้ก่อน เพราะฉะนั้นก็ถ้าถ้า
เชิญชวนผู้
ค่ะถ้าถ้าท่านใดมีความประสงค์อยากจะช่วยนะคะ
ค่ะ
มีส่วนร่วมในการสนับสนุนป้องปกป้องบุคลากรทางการแพทย์ ช่วยรักษาผู้ป่วยโควิดในครั้งนี้ก็เรียนเชิญนะคะ ผ่านทางมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ
ค่ะทั้งนี้ก็นำโดยท่านคณบดี คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณยศนะคะซึ่งท่านก็เป็นผู้ที่คิดที่เริ่มสร้างสรรค์ที่จะจะช่วย สังคมช่วยประเทศชาติเพื่อต้านภัยโควิดครั้งนี้อย่างดียิ่งทีเดียวเราทั้งสี่คนนะคะทีมคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะคือดรปุ๊กนะคะ
ดรเปียก
ดรอุทัยดรเปียกดรสัญชัยหรือว่าดรเต้
ดรเต้
เราก็สนิทสนมทำงานร่วมกันมาโดยตลอดเราทั้งสี่คนจะลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีค่ะ